โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่คลาสเรียนฟรีในครั้งนี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับ โอเคมา เดี๋ยวมาชุดเทรดที่น่าสนใจแล้วกัน ก็เอาชุดใกล้ๆนี่แหละนะครับ อาจจะอัดหลายคลิปหน่อย เดี๋ยวทำรวบเนาะ แล้วก็อัดไปเลยทีเดียว น่าจะง่ายดีนะครับเนาะ น่าจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ อ่ะมา เดี๋ยวผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับ จุดที่น่าสนใจเนาะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นอะไรบางอย่างนะครับ สมมุติว่าเวลาคุณเล่นแต่ละครั้งเนี่ย สิ่งที่สำคัญแล้วก็ time frame ที่สำคัญที่สุด อย่างน้อยๆนะครับ มันก็คือ time frame day นะครับ แล้วมันจะมีพวก day line week line ต่างๆนะครับ จุดที่เป็นอย่างเช่นแท่งแดงเนี่ยหนึ่งแท่ง imbalance แน่นๆ ข้างบนเนี่ยมันจะมีแนวต้านอยู่เนาะ สายรับต้านเขาชอบกันเนี่ยข้างบนจะมีแนวต้านอยู่ ตรงนี้เขาเรียกว่า day line นะครับ ตรงนี้ก็มี day line เหมือนกัน ขอบบนขอบล่างนะครับ ฉะนั้นเวลาที่ราคามันแบบว่ามันขึ้นมาเนี่ย โดยปกติมันจะชอบมาเด้งตรงไส้เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น wick line นะครับ นี่ อ่ะนี่ก็จะเป็น wick line day line ก็อยู่นี้ อ่ะ ตรงนี้จะเป็น day line นี่จะเป็น day line พวกนี้มันมาจาก time frame day โดยทั้งสิ้นนะครับ แล้วมันจะมีนัยยะสำคัญที่ค่อนข้าง แรงพอสมควร ฉะนั้นเวลาที่เรา drop time frame ไปเนี่ย แล้วเราต้องการที่จะ short มันลงมาหรือ sell มันลงมาเนี่ย day line เป็นตัวประกอบแรกเลยในการที่ผมจะดูว่าผมจะได้ short มันหรือเปล่า นะครับ อย่างสมมติว่าผมมีเส้นโซนดำเนี่ยคือนัยยะสำคัญนะครับอ่ะ ซึ่งพวกนี้มันจะมีพวก supply ที่มีอยู่ด้านซ้ายอยู่แล้วนะครับ มันจะส่ง BOS ส่งเบรกอะไรเรื่องไปนะครับ คือเราก็เอาตรงนี้ในการ เล่นได้นะครับ ผมอัดคลิปยังวะ โอเคอะไรเนาะ มันก็จะใช้ตรงนี้ในการเล่นได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันอาจจะมีการฉลับมานิดนึง อย่าไปซีเรียสอะไรมากนะครับ สุดท้ายเราก็ต้องมาหา confirmation ตรงนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าถึงโซนปุ๊บ now เลยนะ มันก็ไม่ใช่นะครับ ก็รอ confirm เว้นแต่ว่าคือเทรนด์มันชัดเจนแล้วก็ย่อแล้วก็เล่นได้นะครับ มันก็จะเล่นได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือทุกๆ ครั้งที่จะ ก่อนจะเข้าเนี่ยรอ confirmation คือดีที่สุดแล้ว นะครับ เนี่ยก็จะเห็นว่า supply สำคัญนะราคาก็เด้ง เนี่ย ราคาก็เด้งให้ หรืออาจจะไปถึงแนว buy for sell ที่มันอยู่ใน area ข้างบนนะครับ ก้อน supply นี้นะครับอาจจะมี SNR ตรงนี้ นะครับ ราคาก็เด้งได้นะครับ เหมือนสั่งได้ เหมือนสั่งกราฟได้เลยนะครับ แล้วก็ในพวกแนวนัยสำคัญวันนี้คือถือว่าเป็นอะไรที่ ผมใช้บ่อยมากนะครับ ทีนี้ โอเค เรามาดูง่ายๆเลยนะครับ อย่างของล่าสุดก็ได้ของวันนี้นะครับ หลายๆคน มองนะครับอ่ะลบทิ้งหมดทุกอย่างก่อนเนาะ เวลาไล่ไล่มานะครับ day อันนี้ day สร้าง high เนาะฉะนั้นราคาลงมานะครับมันจะมีวันที่เขาลงไปปิด low ล่าสุดก็คือตรงนี้นะครับ แท่งนี้ปิดเต็มแท่งต่ำกว่าตรงนี้แสดงว่า แรงขายนะครับมาชนะแรง ขายต่ำสุดของวันก่อนหน้าได้ก็คือวันที่ 2 ตุลานะครับก็คือชนะได้ ในวันตรงเนี้ยนะครับวันที่แท่งนี้เป็นยังไงก็ต้องมองเป็นฝั่ง sell นะครับ เราไม่ต้องมองซ้ายมาเล่นขวานะครับเรามองจากปัจจุบันนะครับถ้าเรามองจากซ้าย แล้วเราต้องเอาโซนนี้โซนจากซ้ายมาตีแล้วเล่นขวาคุณต้องรอเทรนย่อยให้ออกนะครับก็อาจจะเป็นถ้า M15 หรือ M30 ก็อาจจะเป็น CHoCH BOS นะครับประมาณนี้มันจะได้ confirm ไงว่ามันขึ้นหรืออาจจะเป็น ชุดกลับตัว pattern พิเศษนะครับ fail swing อะไรเงี้ยที่ผมใช้ซึ่งพวกโมเดลต่างๆพวกนี้มันก็จะอยู่ใน area ตอนนี้แหละเวลาคุณเปิดไปใน M15 30 มันก็จะเจอนะครับ นะคุณต้องรอ pattern แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณจะแบบย่อแล้ว now counter อะไรเงี้ย aggressive อะไรเงี้ยคุณรอ pattern มันเกิดเนี่ยรอย่อมันก็จะเล่น counter ได้มันก็จะไม่เหนื่อย นะครับเนี่ยมันก็จะไม่เหนื่อย เนี่ยมันก็จะไม่เหนื่อยมันก็เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าใครยังแบบไม่เป็นไม่เป็นไรคุณก็เรียนค่อยๆเรียนเรื่อยๆไปดูคลิปตั้งแต่ EP แรกนะครับเดี๋ยวก็เข้าใจเองทีนี้ ราคาลงมานะครับแท่งวันที่วันอังคารเนาะนะครับก็เริ่มต้น start trade เลยนะวันอังคาร วันที่เริ่มต้นเทรดวันจันทร์ปิดต่ำกว่ามอง sell นะครับก็ราคาขึ้นไปมันหนีไม่พ้นนะครับเห็นไหมมันก็จะมาตามไส้นะครับ มาตามไส้ของตัวไอแนวบริเวณในตัว wick line นะครับตัวนี้เป็นไส้นะเราเรียกว่า wick line ราคาลงไปไหนนะครับตอนนั้นตอนเช้าเนาะลงมาแล้วขึ้น test นะครับแล้วก็ทุบลงไปนะครับไปหา demand day นะครับ นี่คือ demand day ที่ ใหญ่มากๆนะครับ ราคาก็ลงมาเก็บเห็นปะ นะครับราคาก็ลงมาเก็บปกตินะครับบางคนใช้ FVG นะครับแล้วแต่นะครับว่าคุณจะ ใช้อะไรผมก็ใช้ตัวของ demand ที่เป็น demand day นะครับเป็น key ในการ bias แล้วก็ แนวที่มันจะเด้งส่วนใหญ่ก็จะไปโฟกัสที่ dayline นะครับ imbalance ตรงนี้แน่นๆนะครับตรงนี้มันจะมี volume นะครับคนที่เขาทำการซื้อขายค่อนข้างเยอะ นะตรงนี้เราจะเรียกว่า dayline นะครับนี่นะครับเนี่ย dayline ราคาจะไม่ไปไหนนะครับมันก็จะวิ่งแต่แถวนี้แหละนะครับแล้วมันก็จะมีการมากลับตัว นี่ อ่ะเห็นนะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมได้ buy มาเหมือนกันแต่ว่า take ไปที่ประมาณผม take ไปประมาณ 13,000 จุดนะครับก็ถือยาวได้นิดหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะ reversal แรงขนาดนี้นะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าเราดูยังไงนะครับคือเรารู้แล้วโซน key สำคัญมันอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราอยากจะต้องการที่จะ เทรดหน้า buy มันขึ้นไปเนี่ยซึ่งแน่นอนอ่ะมันโมเมนตัมตอนที่มันลงมาเนี่ยขา sell มันได้เปรียบกว่าแต่ว่าตอนนั้นที่เริ่มต้นเทรดอ่ะช่วงมัน ลอนดอนเนี่ยผมเวลาผมเทรดจะเริ่มต้นลอนดอนเนาะไม่ค่อยได้เทรดเอเชียเท่าไหร่นะครับ มีแค่ลอนดอนกับอเมริกาที่ผมเทรดนั้นตอนนี้ราคามันแบบ เทลงมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเห็นมีอะไรบ้างนะครับ อย่างน้อยๆผมเปิด M15 นะครับ ถ้าผมต้องการ setup ที่สวยที่สุดและดีที่สุดนะฮะเปิด M15 นะครับ แล้วจากนั้นผมก็จะรอให้มันเกิดเทรนย่อยแบบระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อาจจะราคาลงมาวิ่งขึ้นไปยก low นะครับ แล้วก็วิ่งเบรก ซึ่งเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มันพยายามที่จะยก low ขึ้นนะเทรนแสดงว่าเทรนเขามาแล้วนะครับ พอเราเห็นแล้วว่าเทรนมันได้แล้วนะครับ phase cycle มันมาแล้ว คุณก็ หานะครับจังหวะย่อ buy ได้นะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรชุดนี้นะครับ ก็เข้าตามโมเดล ปกติเลยนะครับที่ผมใช้ ทีนี้ demand ที่มันส่งเบรกไปของ M15 มันก็มีแค่ก้อนเดียวก้อนนี้นะครับ เวลาตี M15 ก็ตีจากไส้บนไส้ล่างเลย กันพลาดนะครับ กันพลาด เวลาก็ตีตีจากไส้บนถึงไส้ล่างคำถาม ระหว่าง เขียวกับแดงเอาอะไรนะครับคำตอบก็คือต้องเอาแดงนะครับ เวลาเราตี demand supply เนี่ยก่อนที่จะกำเนิดเป็น demand supply มันจะมีการเทลงไปก่อนนะก็คือจะเป็นแรงขายเทลงไปเป็น sell นะครับ แล้วก็ราคายกขึ้นเป็น buy ฉะนั้นเวลาเราตีเราต้องโฟกัสแท่งแดงก่อนนะครับ เป็น sell for buy นะครับ มันจะกำเนิดเป็น demand zone ซึ่งก็คือ order block นั่นแหละแต่หลายๆคนที่เขาเรียกกันนะครับ อาจจะเป็นตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ แต่ผมก็โฟกัสที่แท่งแดงแท่งนี้เนาะเนี่ยแท่ง sell อยู่นี่นะครับเนี่ยราคาลงไปกิน แนวไส้ตัวนี้นะแล้วก็วิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็สามารถ break BOS ของตัวแดงได้ ก็ชุดนี้เป็น sweep ตัวของ order block นะครับ เราก็สามารถใช้ตรงนี้แหละเป็นจุดอ้างอิงในการเล่นได้นะครับ นี่จริงๆโซนของมันอะเอาแค่นี้ก็พอนะครับ บางคนตีทั้งหมดเลยถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะครับ ก็เล่นได้นี่ถ้าเกิดว่า area มันใหญ่นะครับ 800ทำไงนะครับ บัต double click เนาะมันจะมีตรงกลางที่มีเส้นกลางนะครับ ก็ไปใส่ตรงนี้นะครับที่เป็นเส้นกลางก็จะรู้ว่าแนว 50%มันอยู่ตรงไหนนะครับ ฉะนั้น เราตีตั้งไส้บนถึงไส้ล่างนะครับเนี่ยคือ demand ที่สำคัญที่สุดนะครับ ฉะนั้นตอนที่ราคามันวิ่งลงมาเนี่ยมันจะมี retail ทิ้งเอาไว้นะครับนี่แหละ นะครับมันคือชุดที่ส่วนใหญ่ผมเล่นนะครับ ก่อนเข้าก็รอมันกวาด กวาดเสร็จปุ๊บตอนราคามันมาถึงเนี่ยก็ จริงๆ อันนี้มันจะค่อนข้างลึกนิดหนึ่งนะครับ อาจจะเปิดสัก M5 นะครับ เห็นอะไรบ้างนะครับ ตอนนั้นราคาลงมามีการ reject ขึ้นนะครับ ลงไปเคลียร์นิดนึงนะครับ แล้วก็มีการเบรก นะสูงกว่าไส้ตรงนี้นะครับ จากนั้น key จุด success ของเขาก็คือจะเป็นตรงนี้ปุ๊บ นะครับ ก็เป็นนัยสำคัญอยู่ดีตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะหาเทนย่อยยก low break high โอเค demand ส่งเบรกก็จะเป็นชุดนี้เนาะแล้วเราราคาโดนกว่าแล้วก็วิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นจริง ๆ แล้วโซนจากทั้งแผงเนี่ยนัยสำคัญมีประมาณ 2 จุดคือจุดนี้และจุดนี้นะครับ นั้นเวลาเราเทรดเราก็ใช้แนวนี้แหละเป็นจุดในการเล่นได้นะครับ ก็ย่อมามัน trend มี trend แล้วเนาะนะครับ M15 มีเทนแล้วที่เหลือรอเล่นนะครับ ลองใช้ Fibo เท่าไหร่ ก็ตีตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ phase cycle เนาะจนถึงจุดสุดท้ายนะครับ ก็คือตรงนี้ก่อนที่ราคามันจะเทลงมานะครับงั้นราคาก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ 50%ก็ถือว่าเป็น equilibrium นะครับ ราคาย่อลงมารอ reject นิดหนึ่งแล้วค่อยเข้า บางคนรอแรงซื้อแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ แล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ก็คือถ้ามันถึงแนวสำคัญแล้วก็เข้าไปเถอะนะครับ แล้วก็อาจจะวาง stop ไว้ประมาณตรงนี้เนาะ50%นะครับปุ๊บแล้วก็ถ้าชุดบนมันเสียนะครับ ก็เข้าชุดล่างต่อที่ 50%ตรงนี้ โอ้ไม่ติด ประมาณนี้ นี้ SL อาจจะวางค่อนข้าง ชุดนี้ M1 ค่อนข้างแรงนะครับ อาจจะวางไว้สักไส้ใดไส้หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวชุดที่เล่นนะครับ ฉะนั้นแผนที่มันติดก็คือแผนบนนะครับ แผนบนที่มันติดราคามันก็ run ไป ชุดนี้ก็ได้นะครับ ไปออกที่ high ก็ประมาณหมื่นนะครับหมื่นกว่าจุดประมาณ 27 21R นะครับ ประมาณนี้ชุดนี้ก็ถือเหมือนกัน แล้วก็ไปออกตอนนั้นถือว่าค่อนข้างดีพอสมควรแต่ทำผมก็หักหลอดไปเรื่อยๆแหละครับ ขึ้นไปหักหลอดนะครับขึ้นมาอีกเนี่ยก็ปิดใน key level ตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอีกก็หักหลอดอีกนะครับ มันก็ย่อนะครับ แล้วมันขึ้นมาอีกเนี่ยถึง high เนี่ยถึง high ตรงเนี้ยเนี่ยก็ออกอีกนะครับสุดท้ายมันก็เหลือหลอดน้อยๆ แล้วก็ออกหมดเลย ผมส่วนใหญ่ก็เล่นง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะก็เป็นเทรดที่เป็นโมเดลชุดนี้เนาะโอเค
คุณกำลังเสียเงินในตลาด เพราะคุณใช้ความรู้เก่าอยู่หรือเปล่า ถ้าการเทรดของคุณเต็มไปด้วยความเครียดได้กำไรบ้างขาดทุนบ่อย แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักวิธีของคนส่วนน้อยที่ทำเงินได้จริง คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจโครงสร้างตลาดทองคำแบบเจาะลึกและโคตรง่าย เทคนิคที่ผ่านการทดสอบจริง และระบบเทรดที่สร้าง cash flow ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกที่คุณลงสนาม ถ้าคุณพร้อมที่จะยืนเหนือคน 99%ในตลาด คอร์สนี้คือคำตอบ ลงคอร์สตอนนี้รับสิทธิ์เรียนสดเทคนิค DC 1%เฉพาะ 59 คนแรกเท่านั้น กับคอร์สเรียนที่ดีที่สุดตอนนี้